ถ้าพูดถึงวัดสวยๆที่เชียงรายนะคะ หลายคนน่าจะนึกภาพของวัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณได้เลย ที่ตั้งเด่นอยู่บนยอดดอย สถาปัตยกรรมนี่คือแบบโอ้โหอลังการมาก แต่เบื้องหลังความงามที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวการก่อตั้งที่น่าทึ่งมากๆซ่อนอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าวัดแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง จากข้อมูลตรงหน้าเรานี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า จุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มาจากแผนการที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะ แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆครับ คือความต้องการของชาวบ้านจริง ๆ เลย
อ้าวเหรอคะ ตอนแรกนึกว่าท่านพระครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ท่านเป็นผู้ริเริ่มซะอีก เพราะในข้อมูลบอกว่าท่านเป็นคนก่อตั้งเมื่อปี 2549 งั้นเรื่องจริง ๆ มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ๋อ คือท่านเป็นผู้ก่อตั้งนั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว แต่ว่าแรงผลักดันแรกสุดจริง ๆ เนี่ย มาจากชาวบ้านครับ ชุมชนบ้านป่าตึง ในอำเภอแม่สวย ที่เขาอยากจะมีวัดแห่งใหม่ใกล้ๆชุมชน จะได้ไปทำบุญสะดวกหน่อยอะไรแบบนี้ เขาก็เลยรวมตัวกันไปนิมนต์ท่านครูบามา
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นพระหนุ่มอยู่เลยนะคะ
เนี่ย ใช่ครับ เขานิมนต์ให้มาจำพรรษาที่หมู่บ้านก่อน
แสดงว่าตอนแรกก็ยังไม่มีที่ดินอะไรเลย แค่นิมนต์พระมาจำพรรษาก่อน แล้วเขาไปหาที่กันยังไงต่อคะ ฟังดูเหมือนเริ่มจากศูนย์เลยนะ
ใช่ครับ เริ่มจากศูนย์จริง ๆ เลย หลังจากท่านครูบามาถึงเนี่ย ทั้งท่านแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันเดินหาที่ดินที่เหมาะสมอยู่หลายวันเลย แต่ก็ยังไม่เจอที่ที่แบบถูกใจสักที่ จนกระทั่งคืนหนึ่งครับ ท่านครูบาท่านเกิดนิมิตขึ้นมา
นิมิตเหรอคะ นิมิตนี่คือหมายถึงแบบว่า ฝันเห็นภาพอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ในนิมิตเนี่ยท่านเห็นภาพที่ดินผืนหนึ่ง
อืม
เป็นเนินเขาสวยงามมาก มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น แล้วก็มีลักษณะเด่นมากๆเลยคือ มีป่าไผ่ล้อมรอบเอาไว้
โห
พอวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็เลยพาท่านไปดูที่ดินผืนหนึ่งท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสวนของชาวบ้านคนหนึ่ง และปรากฏว่าภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ย มันตรงกับในนิมิตทุกอย่างเป๊ะๆเลย
จริงเหรอคะ ทั้งเนินเขาทั้งป่าไผ่เลย
ครับ ตรงกันหมดเลย
โอ้โหเมมาเลอะเหมือนมีแผนที่นำทางอยู่ในหมัวเลย แต่ว่าที่ดินแบบนั้นก็คงมีเจ้าของอยู่แล้วใช่ไหมคะ การจะได้มานี่คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่ โดยเฉพาะถ้าเป็นที่สวยขนาดนั้น
ถูกต้องเลยครับ ตอนแรกทุกคนก็คิดแบบนั้นเลย คือที่ดินผืนนี้เป็นของคนมีฐานะ การจะไปขอซื้อก็คงยาก หรืออาจจะราคาสูงเกินกว่าที่ชาวบ้านจะช่วยกันได้
แล้วทำยังไงต่อคะ
แต่หลังจากที่ท่านครูบาไปเห็นที่ดินผืนนั้นแล้ว กลับมาตั้งจิตอธิษฐาน ปรากฏว่าเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ
เดี๋ยวนะคะ อย่าบอกนะว่า
ครับ เจ้าของที่ดินเดินทางมาหาท่านครูบาด้วยตัวเองเลย แล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าจะขอถวายที่ดินผืนนั้นจำนวน 19 ไร่เศษ ให้สร้างวัดโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
เหลือเชื่อ คือเจ้าของที่เดินมาหาเองเลยเหรอคะ โอ้โห ที่ดิน 19 ไร่นี่ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะ เรื่องเนี้ยถ้ามองผิวเผิน มันก็เหมือนปาฏิหาริย์เลย แต่ถ้าเราจะเจาะให้ลึกลงไปอีกหน่อย มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าเรามองในภาพใหญ่เนี่ย เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของคติการสร้างวัดโดยชุมชน ในวัฒนธรรมล้านนาเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งมันจะต่างจากวัดหลวงที่มักจะสร้างโดยราชสำนักหรือผู้มีอำนาจ แต่วัดแบบนี้พลังขับเคลื่อนหลักมาจากชาวบ้านเอง แล้วเรื่องเล่าทำนองปาฏิหาริย์หรือนิมิตนี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญ ในการระดมศรัทธา แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ให้มารวมกันได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเรื่องเล่าพวกนี้มันช่วยสร้างความชอบธรรม แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้โครงการที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้มันเดินหน้าต่อไปได้นั่นเอง
ใช่เลยครับ และถ้ามองในมุมสังคมวิทยานะครับ การที่ผู้มีฐานะถวายที่ดินให้พระเกจิที่ผู้คนศรัทธาเนี่ย ก็ถือเป็นการสร้างบุญบารมี แล้วก็สถานะทางสังคมรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยในสังคมไทยนะครับ มันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความศรัทธา ความเชื่อของชุมชน แล้วก็พลวัตทางสังคม
เท่ากับว่าถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ วัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณที่เราเห็นว่าสวยงามอลังการในวันนี้ จริงๆ แล้วรากฐานของมันไม่ได้เริ่มจากสถาปัตยกรรม แต่เริ่มจากพลังของคนหรือชุมชนล้วนๆ ที่มีความตั้งใจจริง แล้วทุกอย่างมันก็ค่อยๆ ตามมาเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือศูนย์รวมจิตใจที่เกิดจากความต้องการของชุมชนจริง ๆ แล้วจึงค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามอย่างที่เราเห็นกันในภายหลัง
น่าทึ่งมากๆ เลยค่ะ การเจาะลึกครั้งนี้ทำให้มองวัดนี้เปลี่ยนไปเลย ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ แต่เป็นเหมือนอนุสรณ์ของความศรัทธาจริง ๆ
ครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า พลังแห่งความเชื่อและความตั้งใจร่วมกันของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มันมีขีดจำกัดอยู่ตรงไหนกันแน่ ในเมื่อมันสามารถเปลี่ยนที่ดินธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สร้างสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ขนาดนี้